กราบสวัสดีจ้ะ FC ทางช่อง YouTube อำพล channel ทุกๆท่านจ้ะ อยู่ข้างหลังแน่นี่ก็สิเป็นศาลตาปู่บ้านโคกใหญ่นะจ๊ะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าแน่ก็เสียใจมากๆเลยเพราะว่าเลขก็บ่เข้านะจ๊ะแต่ว่าเพิ่งมาเว้นได้หนึ่งงวดเองนะจ๊ะแล้วมื้อนี้ FC อาจสงสัยว่าปกติมาขอตอนเช้า แต่ทำไมวันนี้มาขอตอนเย็น เพราะว่าน้องแนนเคยมาขอตอนค่ำเนี่ยจ้ะแล้วเพิ่นก็ให้ตรงๆเลย เกือบถึง3ตัวตรงเลยจ้ะมื้อนี้น้องแนนก็เลยถือโอกาสมาขอมื้อนี้เลยกะน้องแนนคิดว่าจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วแล้วงวดนี้ก็บ่ได้ออก ก็คือปีนี้ไม่ได้ออก 30 ธันวาเลยจ้ะปีนี้ออก 2 มกราคม 2567 น้องแนนคิดว่าตาปูต้องให้ของขวัญปีใหม่เราทุกคนแน่นอนจ้ะ
ไปเดี๋ยวไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาขอนะครับในช่วงของบรรยากาศเย็นๆนะครับ อากาศหนาวนะครับท่านผู้ชมพอตะคำมาปุ๊บเนี่ยอากาศหนาวมากๆเลยนะครับ นะครับสำหรับศาลตะปูบ้านโคกใหญ่นะครับท่านผู้ชมก็อยู่ข้างๆกับตำบลล่อนทองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ติดถนนใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยคือFC นะครับถ้าเดินทางผ่านมาตำบลล่อนทองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็แวะมากราบไหว้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้มาขอนะครับต้อนรับปีใหม่เลย 2 มกราคมปี 2567 68 นะครับ คือขาบเกี่ยวเนาะท่านผู้ชมเนาะ2 มกราคมปี 2568 นะครับ โอ้ปูเอ้ย ซอยลูกซอยหลานนะปูเอ้ย เป็นคนลุกจังไดดอกครับท่านผู้ชมมื้อนี้
เพิ่นมาทำความสะอาดปูใหม่เนี่ยน่ะ
โอ้แม่นจะปีใหม่แล้วเนาะโอ้เลขตรงนี้ แต่ว่าตรง539ก็ยังเหมือนจะมาอยู่นะครับท่านผู้ชม
แม่นจ้ะอันนี้เหมือนเพิ่นมาเอานี่มาตั้งใหม่อะเป็นดินทราย
อ๋อเป็นดินทรายจะได้ปักลงง่ายๆเนาะ
แม่นแต่เห็น FC คอมเมนต์หลายๆคนว่า คือเห็นมาผูกผ้าขาวม้าตะปูอยู่ก็ผ้าผาดบาไลไปใส่
บ่หายไปใส่เนาะ
ต้องบอกว่าหลังจากที่น้องแนนถ่ายคลิปมื้อนั้นน้องแนนก็ออกไปเลยแล้วก็มาถ่ายอีกรอบนึงก็คืองวดใหม่แล้วก็บ่เห็นผ้าขาวม้ากับผ้าผาดใบอันผาดไหลตะปูแล้วก็บ่รู้ว่าผู้ใดเอาไปนั่นน่ะเพิ่นมาถอดเอาไปเลยนะก็เลยถือว่าคุณลุงสะอาดก็ทำบุญไปเนาะจ้ะ
แม่นบ่เป็นหยัง
เพราะว่าเพิ่นอยากได้เนาะจังซี่ก็เลย
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชม
ปล่อยเพิ่นไปนะ
อ่ะน้องแนนจุดธูปเทียนเลย เอาไหว้เพิ่นก่อนเอาค่อยมาต่อบุหรี่จุดธูปบอกกล่าวเพิ่นก่อนค่อยต่อบุหรี่
แม่น
แล้วก็ค่อยไปจุดเลขธูปเขย่าเซียมซี
มื้อนี้จังไดมีธูปตัวนี้แล้วเดี๋ยวน้องแนนสิเปลี่ยนใหม่ดีกว่า ถือโอกาส
เพราะว่า
ขอหน้าปู่เลย
เอาจั่งซั้นก็ได้ อ่ะลองขอหน้าปู่สักครั้งเบิ่ง
เพราะว่าส่วนมากเราจะขอตรงนี้เราไม่เคยขอหน้าตาปูเลยก็ต้องมาลองขอกับตาปูเบิ่ง
แม่นอ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชม วันนี้น้องแนนขอจุดธูปนะครับ ตรง หน้ารูปปั้นปู่เลยนะครับท่านผู้ชม
น้องแนนขอใหญ่ก่อน
อ่ะแปลกมากมื้อนี้น้องแนนขออยู่นี่เลย
งวดนั้นที่ได้ตรงๆน้องแนนก็ขออยู่หน้าตาปูเด้อจ้ะเพิ่นก็ให้เหมือนว่าไปขอนั่นซื้อบ่ถึงปูหรือเปล่าแต่ว่ามาขออยู่นี่ปูให้เลยนะแล้วเวลาปูให้นี่ปูก็สิให้ต่อเนื่อง ไม่ต่ำกว่า4งวด จะปูจะให้จังซี่ตลอดนะ
จังใดงวดนี้ก็ขอเด้อปู่เอ้ยปีใหม่ปี68นี่2มกราคมปี68นะครับต้อนรับปีใหม่เลยต้นปีเลยขอ3ตัวตรงๆนะครับ
ปีใหม่แล้วนะ เพราะว่าปกติถ้า FC จำได้ปีก่อนก็สิขอ30ธันวาเนาะจ้ะ30ธันวา66แต่ว่าปีนี้นี่ก็คือไม่ได้ออกวันที่30ธันวาเหมือนทุกๆปีแต่ปีนี้ออก2มกราคม68ต้องบอกว่า เหมือนเราขอข้ามปีเลยแหละจะขอเป็นแบบ ปีใหม่ไปเลยจังซี่แม่จ้ะเหมือนเป็นงวดแรกของปีเลยหนูเนี่ยคิดว่าตั้งแต่ตาปูก็ต้องเมตตาให้แน่นอน
แม่น ตรงๆเนาะ
แม่นจ้ะ
ปี68นะครับ ร่มกับแห้งอากาศเย็นมากหนาวเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ อากาศหนาวมากๆเลยนะครับช่วงนี้
ถ้า FC จำได้นะจากช่วงนี้ประมาณช่วง ต้นปีนี่แหละที่ตะปูให้ถึงหางวดติดต้องบอกว่าดังแล้วดังแห้งจากงวดปีมหันต์ เดี๋ยวแนนจะต่อบุหรี่ให้ปู่ก่อนดีกว่านะ สาธุเด้อจ้ะ ตะปู นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อจ้ะ ตะปูบ้านโคกใหญ่ มื้อนี้ลูกหลานน้องแนน แล้วก็ทางช่องอำพล channel อยากจะมาขอโชคขอลาภตะปู งวดนี้ก็คือ 2 มกราคม 2568 ต้องบอกตะปูว่า ต้องบอกปู่เลยว่า เป็นปีใหม่แล้ว ก็คือปีหน้าแล้ว ก็คืองวดที่ 2 นี่ก็คือปีหน้าแล้ว กะลูกหลานอยากจะมาขอพึ่งบารมีพึ่งใบบุญตะปูอยากให้ปู่เปิดดวงโชคลาภให้ลูกให้หลาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้เงิน ได้ทองได้มีเงินกลับบ้านได้มีต้องถือว่าเป็นโบนัสกลับบ้านหาพ่อหาแม่หาลูกหาหลานเลย อยากให้ตะปูให้โชคให้ลาภลูกหลาน มื้อนี้ลูกหลานตั้งอกตั้งใจมาขอนี่ก็บ่ได้ขอส่วนตนมาขอส่วนร่วม ขอส่วนร่วมให้ FC ผู้ที่เพิ่นศรัทธาในตะปูบ้านโคกใหญ่ใหญ่เพิ่นได้โชคได้ลาภกัน แล้ว FC ทุกๆท่านที่ได้ดูคลิปนี้ก็อยากให้เพิ่นได้โชคได้ลาภกันในงวด2มกราคม 2568 ก็ขอให้ตะปูเมตตาลูกหลาน ให้โชคลูกหลาน 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 2 ตัวบน 2 ตัวล่างก็ได้เด้อปู ในงวด 2 มกราคม 2568 ให้ลูกหลานได้มีเงินมีทองกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่อยู่ต่างจังหวัดเด้อปูเด้อสาธุ
ใส่เอาใส่บ่น้องแนนใส่
เอา
เดี๋ยวเด้อ
เทใส่อีกก็ได้นะ
เดี๋ยวขอเทใส่จังหน่อย
เพราะว่าต้องปักเลขธูป
ขออนุญาตเด้อปู่เอ้ย จะได้ปักงามๆเนาะ ถูกลูกหลานเด้อปู่เอ้ย อ่ะ โอเค
ได้แล้ว
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ เดี๋ยวช่องอำพลนะครับ ก็จะเขย่าเซียมซีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่า ถ้าน้องแนนนะครับ ถ้าน้องแนนขอเลขธูปแล้วช่องอำพลก็จะเขย่าเซียมซีนะครับท่านผู้ชม นะครับ น้องแนน
เซียมซีหมายแรกได้หมายเลข2จ้ะหมายเลข2
หมายเลข2โอเค
2
สองใหม่เลยเอาสองใหม่เลยน้องแนน
ตัวนี้มาก่อนนะ เซียมซีใหม่ที่2ได้หมายเลข6จ้ะ26
แล้วก็หมายที่
แล้วเซียมซีใหม่สุดท้ายใหม่ที่3ได้หมายเลข0จ้ะ260 260
260นะครับท่านผู้ชมนะครับ สาธุ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกันนะครับงวดของวันที่2มกราคมนะครับปี2568มีตัวเลขอยู่นำองค์ปู่บ่น้องแนน
เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อน
แต่ว่าพอว่าเลขงวดนี้ บ่ทันได้มาอยู่แม่นสิมางวดนี้บ่539นี่ เลขงามแฮงน้องแนนเนาะ
อยู่นี่461นี่นะ
ตรงนี้จะเป็น461แต่ว่าเทียน
เดี๋ยวต้องเอาให้เบิ่ง
ละลาย น้องแนนเอาออก
เพราะว่าสิให้เบิ่ง เรา
เพิ่นบ่ให้เอาออกน้องแนนเพิ่นให้539แล้วนี่
แม่นเพราะว่าบ่ออก
539นี่ชัดๆเลยท่านผู้ชม งวดนี้มาแน่เลขฐานปู่
เพราะว่าแกะจะบ่ออกแม่นล่ะนี่แน่นเลย
ผมรู้สึกว่าผมมั่นใจจังเลยนะครับท่านผู้ชม539นี่ นะครับแล้วก็โอ้
แต่ว่าสังเกตว่า เพิ่นเอาบุหรี่มาไว้ตรงหินศักดิ์สิทธิ์ต้นนี้เลยนะเดี๋ยวเนี่ยจะต่อบุหรี่ให้เพิ่นดีกว่า
เอาลองต่อก่อน หินศักดิ์สิทธิ์โอ้หินศักดิ์สิทธิ์จะคล้ายเห็นเลข
มัน
ว่างไว้ข้างบนก็ได้ตรงนี้บนจังหน่อย
นี่
หันหน้ามาทางนี้ แล้วก็จุดรถ
เอ้าพ่อมันเลขบ่นี่พ่อ
เอ้า
เลขขึ้นบุหรี่น่ะ
เลขอีหยังน้องแนน
80บ่จ้ะพ่อ
เสเดี๋ยวเด้อ
นี่ตรงบุหรี่นี่น่ะ พ่อต้องโค้งลงมาข้างล่างน่ะ
เดี๋ยวเด้อ
นั่นน่ะชัดมากเลยน่ะ
เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชม
พ่อแล้วก่อนจะหายไปน่ะ20บ่จ้ะหรือเท่าไหร่น่ะหรือ80น่ะ
โอ้20หรือ20หรือ80น้องแนน80
โอ้โหเลขขึ้นเลยนั่นเนี่ย
เลขขึ้นบุรี
บอกแล้วว่าหนูเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยู่หินปริศนา
80เลยชัดๆเลยท่านผู้ชม80
โอ้โห เพราะว่ามีความรู้สึกว่าต้องมาจุดบุหรี่อยู่นี่แล้วเพื่อนก็ชัดเลยนะ
80
ชัดแห้งนะ
ชัดเนาะน้องแนนเนาะ
นั่นน่ะ นั่นแม่น่ะ
80
โอ้โห
กลายเป็น81เหรอเป็น87เหรอน้องแนน
อู้พ่อเพิ่นเปลี่ยนเลขให้87
87 80กับ87
เหลือเชื่อนั่นน่ะปาฏิหาริย์
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชม ในเลขทั้ง80กับ87
ขออนุญาต นี่เด้อพ่อ
ยิ้มมาเบิ่งเลยบอกแม่
โอ้ยพอชัดเลยน่ะจาก80กลายเป็น87
87เลยนะครับท่านผู้ชม87และ81
87ว่าจะเป็นโค้งๆเหมือนเพิ่นให้นั่นอีหลีเลยเหมือนเพิ่นให้โชคแล้ว
ชัดนิ่งๆชัดนิ่งๆ มัน87เนาะ
เห็นบ่น่ะ
ตอนแรกเห็นมัน80อ่ะไม่เป็นไร
หมูปาฏิหาริย์แห้งน่ะ สาธุเด้อปู่ แล้วบุหรี่ก็ดับไปเลยนะ พอมาเบิ่งบุหรี่ บุหรี่ดับไปเลยเพิ่นให้เลขแล้วเพิ่นดับไปเลยนะ
โอ้
เหมือนปู่ตั้งใจสิให้ตัวนี้หรือเปล่าจะ87
80กับ87
แม่นน่ะ
ที่เห็นน่ะ
ทีแรกเป็น80แต่ที่นี่เลข0หายเป็นเหลือเป็นเลข7แต่ว่าตอนนี้หลังจากตอนนั้นตอนที่เป็น80นี่บุหรี่ก็ยังใหม่อยู่เลยนะเหมือนเพิ่นแบบยังใหม่อยู่แต่ว่าบัดพ่อ เห็นเป็น87 78แล้วก็บุหรี่ก็หายไปเลย
แปลกมาก
แม่น
อ่ะไม่เป็นไรน้องแน่นต่อบุหรี่ให้ปู่อีกนะ เออจักหน่อย พอละ เดี๋ยวมาดู เลขคู่กันนะครับ งวดนี้2 มกรานะครับปี2568นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูเลขคู่ใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม จะได้ตัวไหนนะครับ วันนี้น้องแนนจุดอยู่ฐานปู่เลยนะครับท่านผู้ชม
เหมือนปูเหมือนมีความรู้สึกว่าปู่อยากให้มาจุดอยู่ตรงหน้าปู่เลยแม่นะ
แม่
อ้าวตรงกับเลขฐานแล้ว53
53แล้ว
ถ้าเก้ามานี่ FC จ๋าจัดเลย
ว่าแม่นปู่สิให้งวดนี้เดี๋ยว3ตัวเลย
การน้องแน่นบอกว่ามันก็คือจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว ปกติน่ะถ้า FC คันแม่นคนที่อันติดตามน้องแน่นมาก่อนกับคนที่ชอบเล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะจ๊ะก็สิรู้ว่าปกติทุกๆปีเลขจะออก30ธันวาก่อนสิ้นปีแม่น่ะแล้วก็ขึ้นปีใหม่เลยแต่ว่าปีนี้แปลกก็คือเลขออก2มกราคม68ก็คือเป็นปีใหม่แล้วแม่น่ะ
เป็นปีใหม่เลยเนาะออกปีใหม่เลยนะครับก็คือ53นะครับ53แล้วอย่าบอกนะว่าเป็นเก้าน้องแน่น
แม่นนะ ต้องมารอลุ้นนะ53ชัดแห้งแต่ว่าปู่เวลาปู่ให้นี่ถ้าไม่ให้2ตัวบน2ตัวล่างก็สิให้ทั้งบนทั้งล่างหรือบอสั่นกับ3ตัวเลย
เคยให้แมนทั้งสองอย่างนะครับท่านผู้ชม
เป็นไปได้เบิดจ้าเพราะว่าเหมือนเพิ่นให้เวลาเพิ่นอยากให้ลูกให้หลานสิเพิ่นก็สิให้ไปเลย53ถ้าเป็นเก่าก็คือตรงกับเลขฐานปู่เลยนะแสดงว่าปู่ให้คักๆเลยถ้าเป็นเก่า
แมนตรงกันทั้ง3ตัวเนาะ
แม่นนะ
ถือว่าเป็นที่น่าอัศจรรย์นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือได้53แล้วก็อัศจรรย์มากปู่อาจจะให้
แต่ว่าตรงแล้วตรงเลขฐานแล้ว
แม่นนะ
เพราะว่าเลขฐานปู่539นะครับอันนี้53มาตรงๆเลยนะถ้าเป็นเลข9เนี่ยโอ้ยท่านผู้ชมปู่ให้รางวัลที่1เลยนะครับท่านผู้ชมถ้าตรงกัน539นะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ539จะมีปาฏิหาริย์ไหมครับ
ลุ้นคือกันเลยนะ
เป็นไปได้ว่าน้องแน่นที่จะเป็น9ไหม
ต้องรอให้ไหมเบิดดีกว่าแต่ว่าเหมือนจะเป็นกลมๆมันน่ะ
มีลุ้นไหมปู่เอ้ยให้โชคลูกหลานเด้อปีใหม่ปี68 2 มกราคม68ไม่แน่แล้วน้องแนนมีกลมไหม
เดี๋ยวรอไหมจักหน่อยเดี๋ยวอู้แต่ว่าเป็นหัวกลมๆขึ้นมาบ่นั่นน่ะ
อ้าวน้องแนนมีสิทธิ์นะ อมแล้วนะ เลขตรงฐานปู่3ตัวตรงเลยนะ
ถามมากเก่านี่คือปูไห่แน่นอนเพราะว่าเลขตรงฐานนี่เวลาปูไห่ปูไห่ถึง3ตัวเลย
ปูไหนนอน 3 ตัวเพราะว่าพ่อจำในยุคนไหน3ตัวเลย
แมน
งวดนั้นออก935หรืออะไรนี่แหละ
งวดนั้นออก395 แมนจ้ะ
โอ้
อ้าวพ่อ อ้าวเลข6
เลข6
6กับ 9
เลข6 6กับ9ตัวเดียวกัน
536หรือ539
แมน3ตัวเลยท่านผู้ชม
อือหือปูไห่คักๆเลยนะ
ปูหายแล้วนะครับตรงฐานปู่เลยนะครับตรงกันเป๊ะ ปังแน่นะครับท่านผู้ชม
แม่นน่ะ
ปู่เราให้โชคแล้วนะท่านผู้ชมปู่เราให้โชคแล้วนะครับ
ต้องบอกว่าปูไห่ปีใหม่เลยนะอย่างที่น้องเนี่ยอธิษฐานเลยเพราะว่า บ่มีเรื่องบังเอิญ
แปลกมากเนาะ
เพราะว่าตรงกับเลขฐานปูเลย
3ตัวเลยนะครับ
โอ้โหเลข6อีหลีนะ
นิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้เลขสวยนะครับท่านผู้ชม
536แต่ว่าถ้ามี FC คอมเมนต์ว่า3663ออกไปแล้วอย่าลืมจะออกแล้วออกอีกได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้ทุกอย่าง
ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับท่านผู้ชม
แม่นนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ
ออกแล้วออกอีกได้เบิดจ้ะว่า ถ้าปูให้
536นะครับท่านผู้ชม536จริงๆนะครับชัดเจนที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชม536เดี๋ยวมาดูเลขฐานปู่นะครับ ตรงกันไหมครับท่านผู้ชม539เลขฐานปู่539เลขธูป536
เหมือนพันเลี้ยงไห้ไหมนะ
คนเลี่ยงให้เลยนะครับท่านผู้ชม ทั้ง3ตัว แปลกมากน้องแน่ อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่ ปังๆทั้งสามตัวทั้งหมด ให้ลูกให้หลานให้มีโชคลาภ สามตัวตรงๆโอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาขอต่อตามให้แล้วนะครับ กับตะปู่บ้านโคกใหญ่นะครับ2 มกราคม 68เลขธูปตรงกับเลขฐานปู่ทั้ง3ตัวเลยนะครับ
แม่น
แปลกมากน้องแน่เนาะ
เพิ่นเลี่ยงให้เลยจ้ะเพราะว่าเลขฐานปู่นี่จะเป็น3เอ้ยไม่539ส่วนเลขธูปก็ได้536
โอ้โหตรงกันทั้ง3 ตัว
ปู่เพิ่นเลี่ยงให้เลยนะ
6กับ 9ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม6กับ9ตัวเดียวกัน
แม่นนะ แต่ว่าอย่างที่น้องแนนบอกว่า FC อาจจะว่าเอ้าเลขปู่คือมาให้งวดนี้ออกไปแล้วได้363ออกแล้วออกอีกได้จ้ะ FC บ่มีหยังแน่นอนในโลกนี้ออกแล้วออกอีกเพราะว่าสถิติย้อน FC กลับไปเบิ่งย้อนหลังย้อนหลังก็คือย้อนเบิ่งคลิปของทางช่องอำพล Channel กับน้องแนนได้เลยว่าเวลาปู่เพิ่นให้นี่ปู่ให้ถึง4งวดขั้นต่ำเลย
แม่นเป็นเรื่องเลย
มีถึง5 งวดก็มีแม่นนะ
นะครับ จังใดก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆ2 มกราคม 68 นี้ขอให้รวยทั้ง3ตัวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับน้องแน่นนะครับต้องกราบลาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปก่อนขออวยพรให้ FC นะครับ สวัสดีปีใหม่ปี 68 ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับค้าขาย หรือทำกิจการงานใดก็ขอให้สำเร็จรุ่ล่วงสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอได้ทอง นะครับสมหวังทุกประการนะครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า